การตัดนะครับ ตัดยังไงก็ได้ ตัดกี่องศาก็ได้ ขอให้มันเข้ากัน เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็พันได้แล้วนะครับ กว้าง เก้าสิบ ก็ สองกิโลประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชม นะครับ ไปทำความรู้จักกับวิธีในการ ซ่อมฮูล่าฮูปนะครับ อันนี้คือ เราจะบอกทริคและเทคนิคง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้อง หรือให้ ผ้านี่ออกหมดนะครับ เราก็จับจับคำคำดูว่าตรงไหนมันนูนๆนิดๆนะครับ ตรงนั้นคือรอยต่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่นะครับ ฮูล่าฮูปวงของ ท่านนะครับ เกิดรั่วเกิดชำรุดเกิดร้าวเกิดข้องอแตกข้องอหักนั่นเองนะครับ เราก็ จับ จับดูนะครับ ตรงไหนมันจะมันจะมีความรู้สึกว่าเออนูนๆนะครับ ก็รื้อตรงนั้นออกนะครับ มันจะได้ง่ายโดยที่ประหยัดเวลาเราได้ขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ ในเมื่อเรา เห็นตรงรอยข้อต่อนะครับ มันแตก แต่อันนี้มันไม่ได้แตกไม่ได้รั่วนะครับ แต่ว่า มาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อต่อมันอยู่ตรงไหนมันจะรู้สึกว่ามันจะนูนๆอ้วนๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ แกะตรงนั้นแล้วก็พันผ้าเข้าเหมือนเดิม นะครับ แต่วันนี้นะครับจากฮูล่าฮูปสิบมิลนะครับ เราจะมาทำให้มันเป็น ยี่สิบมิล ขึ้นมาง่ายๆนะครับ เพจนะครับ จำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูล่าฮูปนะครับ ดี ไอ วาย นะครับ หนึ่งชุดมีแปดเส้นนะครับ แต่ละเส้นยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซน นะครับ ก็ มีของแถมไป เก้าเส้น สิบเส้น รวมทั้งหมดที่ลูกค้าจะได้รับ ก็เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ มา ดี ไอ วาย ฮูล่าฮูปกันเถอะครับ วันนี้เราจะมีวิธีและก็สาธิต นะครับ จากฮูล่าฮูปธรรมดาให้มันเป็นฮูล่าฮูปจัมโบ้นะครับ อ้วนขึ้นนั่นเองนะครับ คือพันผ้าพันโฟมไปเยอะๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้นุ่ม นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆครับ ขั้นตอนและวิธีการทำเราก็ ไปชมกันเลยครับ วงนี้นะครับก็จะใช้อยู่ประมาณหก หกถึงเจ็ดเส้นนะครับ แต่ ทางเพจก็ จะให้ไปเผื่อเหลือๆนะครับ วิธีการตัดนะครับ ตัดยังไงก็ได้ ตัดกี่องศาก็ได้ ขอให้มัน เท่ากัน เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็พันได้แล้วนะครับ คือเน้นนะครับ เน้นปฏิบัติจริงนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ แต่มันได้วิชาได้ความรู้ได้เก็บความรู้วิธีการ ประดิษฐ์ฮูล่าฮูปด้วยตนเอง ได้โดยปริยายเลยนะครับ ที่การพันก็ง่ายๆนะครับ ได้ไปก็ไปพันทับอย่างนี้เลยนะครับ หรือ เพื่อนๆนะครับ ไม่มีผ้าแล้วก็รื้อผ้าออก แต่ว่ามันต้องเพิ่มผ้าเก่าไปลายเก่า ถ้าไม่ซีเรียสก็หาผ้าอะไรมา พันก็ได้นะครับ ง่ายๆ ก็แผ่นที่สองม้วนที่สองนะครับ ดูนะครับ ในกล่องนี้มีอยู่สิบเส้นนะครับ ว่ามันจะใช้กี่แผ่นนะครับ ขนาดนี้นะครับ กว้างหนึ่งเมตร นะครับ ฮูล่าฮูปมาตรฐานต้องกว้างหนึ่งเมตร กว้าง เก้าสิบก็ สองกิโลประมาณนี้นะครับ ตัดออกเลยเหมือนเดิมเลย ด้วยการพันทับเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ง่ายๆงบน้อยแต่เล่นได้จริงนะครับ มา ดี ไอ วาย กันเถอะครับ สนใจ อะไหล่นะครับสั่งจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า หก นะครับ ยินดีให้บริการและก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ฮูล่าฮูป ฮูล่าฮูปนะครับ ฮูล่าฮูปที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับต้องมีน้ำเท่านั้นนะครับ